หมี่ฮกเกี้ยน เส้นนี้ก็จะเอาไปลวกให้มันนิ่มก่อนแล้วก็ไปล้างเพื่อหยุดการสุก มันก็เตรียมไส้หมูหมี่กึ่งซึ่งทอดแล้วก็เอาไปต้มในพะโล้ นี่ก็เตรียมเห็ดหอมกับคะน้า คนผัดก็ต้องนี่จอมยุทธ จอมยุทธเสี่ยมหลีแห่งครัวคุณหลี วันนี้น้ำที่ใส่ก็จะเป็นน้ำพะโล้ ที่เราต้มไส้หมูหมี่กึ่ง นี่เราก็จะเริ่มจากเจียวเห็ดหอมให้มันเหลืองหอม นี่ก็เรียกว่าคนทำไม่รู้จังหวะคนถ่าย เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วก็จะใส่ไส้หมูหมี่กึ่งลงไปแล้วก็เอาก้านคะน้าใส่ลงไปก่อนเพราะก้านจะสุกยากกว่าใบ ที่ใส่ลงไปคือ ผงปรุงรสแล้วก็ตามด้วยน้ำพะโล้ อันนี้เราก็จะชิมก่อนนะเพราะว่าน้ำพะโล้มันจะออกหวานอยู่แล้ว โหพอถ่ายคลิปนี่ จาก แปดสิบสองนี่เหลือยี่สิบแปด แล้วก็ใส่ซีอิ๊วเห็ดหอม ทะมัดทะแมง จากแปดสิบสองเหลือยี่สิบแปด ตามด้วยพริกไทย สรุปเครื่องปรุงวันนี้ที่เราใส่ก็มีแค่ผงปรุงรสเห็ดหอมแล้วก็ซีอิ๊วเห็ดหอมแล้วก็พริกไทย เพราะความหวานมาจากน้ำพะโล้แล้ว
ไม่
มีคลื่นแทรกลูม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 อยู่
แปดกับหกหมื่น เออเอามาอย่างละสองตัว เจ็ดหมื่นแปดกับหก
แล้วใบเราก็จะเพิ่มไปทีหลังเอาผัดต่อไป ดูดิ อืมอ้าปากซะ แป๊บนึง